นี่คือส่วนผสมนะ้พี่น้องมีสปินมีเอมลอยหาสิบแล้วก็มีน้ำมะพร้าวมีนมุเจืดกางอแดงเป็นส่วนผสมในะการปรุงน้ำบำรุงพืชมากใหม่กินมากนะ้าพี่น้องอันนี้ก็คือการบำรุงส่วนผสมสาบายดีพี่น้องสบายดีมันเอกวันนาดีสิมาผสมมัน บำ,บำรุงเนาะเนี่ยบำรุงสีสดดอกมะทั่วดอกมะทั่วพี่นนอะมียังแมกกะโอ้บุบบอดไอเซนเค็มีคือว่าอะไรเนาะม,นม,นม,มีนมนมจืดมันมนละลกบำรุงผืดอะไรยังนมจืดแล้วก็เอ็มลอย ใส่ซองผ้าพดดอมกมะทัวพี่น้องแต่ก็กยังมี่พิเศษพิเศษอีกพี่นอ้องน,นี่คือหนามะพร้าวเนาะหนามะพร้าวที่เฮาได้พาเก็บไว้ใน่นเมืเหม่หมทีวันใส่อันนี้น้อยนึงทัวเคยได้ใส่มา,ากแต่จะมาใส่อีกก็ระหยัดอายมันสีบองอ่ะ หมักทัววันยังดีผูกเมนบเดยใช่เคมีบเดยแกลนปุ้ยนะแล้วก็ยังมีเองเซตก็คือพงสุลด์เมวนเตตัวต้นลูกเข๋าสวยงา จากนั้นเราก็สั้นสั้นให้พี่น้องให้เข่ากันอันนั้นเด็กก็สินำไปสีดไปสีเด่นง่ายๆแล้วก็ห้าบอยหน้าบีอันตรายต่อสุขภาพอีกพี่น้องกอดให้ต่อสุขภาพื้นให้เขานี่ก็สามารถอัน เติบโตได้แล้วก็เห็ดให้ดอกดอกมันดกเหมาะในการบำรุงเนาะกำลังเลิมเป็นดอกกำลังเป็นหมาก <c oughs> ตอนนี้กับมกทัวเขาก็ด้เป็นบุญที่สองแบบเฮ้พี่นอ้องสุดยอดสุดยอดวันนี้ก็ไปเบิง่งวันนี้สิไปพักไปไปสีใส่ดอกมันพี่นอ้อง ไปเบิ <with me. clears throat> really ่งไปชมน้ากันเด้อพี่น้องเด้อป้าตอรพี่น้องมาไหนมาถัววันนาลีสีเสงวงดอกมันสีแสงวงดอกมันบอลนั่นนี่บ๊อบลูกแต่มันสิเป็นดอกโดกพี่น้องดอกลายพี่น้องดอกลายสีใสงตามห่วงดอกวันพี่น้องวันนาลีสีทายเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้อง ในเบิ่งได้ชมกันนี่คือดอกมุวเพลี่ยมภาษีแซบันรุ่งกำลังเป็นอีกชุดซอกพี่น้องสีแซวันส้อมดอกอาจจะเห็ุเป็นคลิปสันๆนะพี่น้องเพราะว่าพื้นที่บรรดาดีกับโบเฟียงพอ เึงมันจะสันจะหน่อยกต่คิดสันๆแต่มมเแืน่ในดีๆนะพี่น้องมีเป็นบทเทียนที่ห้พี่น้องได้มาเรียนหูวิธีบำรุงมักทัวดอกนี่คือคอเป็นดอกเอัน,นีฮะสีใสใส,สาตามตาตามกิง่งมันทีว่ากำลังอันนี้แล้มันเสิเหตุห้ดอกมันโดไปเรื่อย นี่คือว <c oughs> ิธีการที่ว่าเห็ดจากปอดจากสารเคมีเห็ดมาพีน้องมัทัวนี่กำลังออกมาดอกกมากระลาลายบอนนรีก็ไดแต่บำรุงไปเรื่อยๆกับบริสีแต่ใบมทัวพีน้องมักเพชรมักเถ้อแล้วก็มักไม้พืชมักกินหมากนะถูกสนิทถ้าได้เห็ดแบบนี้ พวกพืชจ้ะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีๆนะพี่น้องวันนารีได้มาผ่านไปนก็คือการสีการบำรุงนะพี่น้องบำรุงก็ถือว่าได้ํำเร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนเห็ุแบบได้ไปได้วันนารีก็ได้เห็ดให้พี่น้องเห็นได้ละเอียดแดะพี่น้องบันทึกเวันนารีก็จะได้จบคลิป สิ่งที่วานนรีได้มาบให้พี่น้องก็คือสีขาวใจขั้นตอนของการปรุงขั้นตอนของการผสมมีสปอนมีเอ็มลอยแล้วก็มีพงสุลดแล้วก็นมจืดกางวัวแดงนะพี่น้องแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนำมะพร้าวที่ฮาได้เก็บสะสมไว้แต่เอามาบำรุงผสมเขากันเห็ดเป็นวิตามินมาบำรุงดอกบำรุงใบของผืชที่กำลังจะเป็นดอกเป็นหมากสิเห็ดให้ได้หาผลประโยชน์อย่ยางสูงพี่น้อง อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีๆว่านารีได้มาเหมาะไปพี่ให้น้องวังว่าพี่น้องเฮาท้าเกษตรกษตรกร,ก,ร,ก,รก,ก็คือสเถ่าใจเนาะอันนี้ถ้าก็เป็นปรเรียนที่ในน้อยเป็นเฉพาะในสวนครัวว่าสัตว์สวนครัวเฮือนคะปลูกเป็นพืชที่ว่าปลอดสารพิษปลอดสารเคมีต่างๆเฮาสามารถเห็ด กินในขอบในขั้วโดยที่ว่าบใส่เคมีบใส่พุยมันก็สามารถเห็ดให้มาพรัวห้าเป็นหมักโรคนาได้พี่น้องอันนี้คือบทพียีที่ดีๆวันนรีได้มามอบมาฝากให้พี่ให้น้องอีกเนาะพี่น้องเนาะบางวันพี่น้องก็คงจะเพึ่งเพื่อส้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้วันนรีแซ่แวนีในเด้อพี่น้องเด้อวันนรีก็ดีบ่มียังมาฝากพีมาะฝากน้องแต่มีแต่สิ่งนี้เนาะ ในคลิปต่อไปว่านารีก็จะมีสาระมาให้พี่น้องเบริร์พี่น้องส้มอีกในะอ,กอีกคลิปต่อไปกับวันนารีเขาขอบมุขอบใจน้ำพีน้ำน้องเบิร์ตสุขสุขนเดอเบิร์ตถูกทานลางทานบางอยก็คือทานแต่บอเกา่าพี่น้องตัวน,นี้ก็เลยอันนี้ปวกกินหกักเชียดายแท้ๆนะให้เบิร์ตอีกหนึง่ง เดชามนี่เฮาเห็ดโบลายก็ยังกินกินบดขันเลยพี่น้องเลยพี่เนองเพิ่นมากเลยก็เรนนี่มากนี่กระลาวมันก็พี่น้องควบสมบูรณ์มันพักไงพักยาวแบบกกินนะหวานหวานพี่น้องหวานพุดย่าในยำไปช่วยจ้วยช่วยโอ้ยเห็นมาหวานเธอเด้เพิ่นเห็นมาหวานเธอเด้โยบ่เอาบำรุงเนาะมันแบบว่านุ่มกับหวานเอปล่อยกับหวานเด็กะ น้ามะพร้าวมันก่อีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องบารเด็กเกษตรจบอี่ได้ขอโมกขอบใจเด้อขอโมขอบใจทุกๆกำลังใจขอมขอขอโมขอบใจเอฟซีพี่น้องฮาวเวิร์ดสุขสุขที่เป็นกำลังใจให้วันาลีซานนลพี่น้องเดินก็เอาไปด้วยกันเด้อพาไปด้วยกันพี่น้องวันาลีก็ดีขอบุมขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายาเด้อบ้าดนี้ครับ jauki don da na isa kan sabariyina da